พามาดูวัวพามาเก็บฟืนด้วยพี่น้องเห็นบ่มาแบกฟืนไปนำอืมแบบไม่ได้ตั้งใจมาแบกฟืนหรอกแต่ว่าพามาดูวัวออกมาถ่ายคลิปด้วยไงอืมฉันเกือบพูนะวัวแช่แข็งเห็นไหมหนูนู่นวัวแช่แข็งฉันพาเดินป่าไม่ได้เด้อแต่ว่าฉันก็ไอ้ไอ้นั่นเด้เอ๊ะฉันก็ไอ้มาแอบถ่ายวัวเขาแล้วก็มามาเก็บฟืนไปด้วยเห็นอะไรก็เอาอันนั้นน่ะนะเออฉันก็บ้าไปดิที่สำโอ้ยตายค่อยระเบิดโอ้ยหาแดกดากมึงไอ้ไอ้นั่นไอ้ฟืนฉันไก่สิเบิดละเด้พี่น้องพ่อใหญ่นั่นบอกจุดตั้งแต่แกเลิกงานมาบ่ายสามใช่ไหมแกก็จุดไฟตั้งแต่บ่ายสามจนถึงหกทุ่มแกนอนแล้วมันกี่ชั่วโมงล่ะไปสามไปสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่แปดชั่วโมงน่ะพี่น้องคิดเบิ่งแปดชั่วโมงแล้วทีนี้ฟืนมันก็สิใส่หลายขนาดใดมันบ่พี่น้องเพราะว่ามันต้องทำให้บ้านอุ่นข้างล่างเนี่ยชั้นใต้ดินน่ะเนาะพุ่นน่ะเจ้าของเขามาบ่เปิดไฟเหลี่ยมมาบมาบมาว่างั้นข่อยงงว่าเขาคือบ่เอางัวเข้าคอกเออใจร้ายเกินไปหรือเปล่าพุ่นน่ะอันคอกอันนั้นก็ใส่อันนั้นเนาะคอกนั้นก็ใส่หญ้าใส่เฟี้ยงให้มันนั่นบ่บานอีกปักหลายคอกหนึ่งสามสี่คอกเขาคือบ่เข้าไปเขาก็ต้องยืนตากหิมะทั้งกลางคืนกลางวันตอนเช้าฉันตื่นมาเช้าเช้ากลางคืนนี่เขาก็ยังอยู่ที่เดิมพี่น้องไม่ขยับไปไหนแต่เขาไม่ตายกันนะน่าเวทนามากเลยโอ้บ่เห็นใจเขาใจเฮาเนาะถ้าเขาจะเอาเข้าเราก็เข้าได้มันก็ยังแบบถ้าเป็นเราเนาะเราก็จะจุดไฟใช่ไหมก็ทำเป็นเตาผิงให้เขาสิเนาะโง่จังวะทำเป็นเตาผิงที่เป็นหินอ้อมๆนะใช่ไหมแล้วก็แบบช่วยผ่อนคลายสัตว์ได้นะถ้าคนจะแบบจะทำจริงๆฉันว่ามันได้นะเออไอ้ไอ้กล้องมันก็เคลื่อนสักหน่อยเด้อเพราะว่าไอ้ฉันหล่มโอ้ฉันหล่มเพราะว่าไอ้ฉันเหยียบไอ้นั่นเนาะฉันเหยียบหิมะแล้วทีนี้ขามันไม่นิ่งไงขามันสั่น <laughs> มันก็เลยทำให้กล้องสั่นจักหน่อยห่วยข้าตะเหลียวหลังเหลียวหลังบ่ได้เบิ่งตีนเจ้าของจักหน่อยก็ของอันต่อลมได้บานก็สิปล่อยกันสวบสวบได้บานก็สิปล่อยหรือปล่อยเรื่องอยู่ผู้เดียวได้บานจักหน่อยข่อยนะเป็นจังสั้นตัวเอ้ยนี่เก็บเอาฟืนไปนำได้ข่อยนี่ถือโอกาสเก็บฟืนไปนำได้อีหยังเอาอันนั้นแบบฟืนมันกำลังสิเบิดไงพี่น้องข่อยก็เลยมันก็หาบ่ทันดอกตอนนี้แต่ว่าข่อยหันแบบถือโอกาสได้ออกบ้านเดินมาแล้วก็ต้องเจออะไรก็เก็บเก็บเก็บเลยนะอันนี้ก็เป็นโอ้ยบักแจกคือเอาดากจุ่มหิมะคักแท้ เออ ก็ต้อง โอ้ย รองเท้าเปียกแล้วบ้านนี่ตากมาดนแล้ว มาถ่ายคลิปนะพี่น้องเพราะว่านอนแต่อยู่ในบ้านก็บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยกะ เออแล้วเฮ้ย นอนอยู่ในบ้าน ตื่นแล้วก็นอนตื่นแล้วก็นอนหน้าหน้าหิมะเราก็ไปทำอะไรไม่ได้ไง เออผ้าเลาะป่ายังบ่ได้เลย มันอันนั้นมันหนาวจัด แต่ยางก็ยังสิผ้าลมแล้วนี่ ตึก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  เดินมาเดิน เดินมาเดินมาเดินมา เออ เอาอ่ะ หิมะสูงหลาย คักเอออะ เอออะเอออะ สิล่มนั่นได้เดี๋ยวนี่แบกฟืนพร้อมเอ้ย ค่อยเสียกค่อยเบอร์ เอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครตัวบ่พาเกือบอีอบอบล่มซะเนี่ย เกือบบูดเอาเอาเอา หาแดกดัก หาตรำไตร <laughs> เออหิมะสูงพี่น้อง มาอีกแล้วหิมะโอ้ย พุ่นน่ะเซ็ง เฮ้ยวันที่ห้าแล้วเด้อหิมะนี่มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้แล้วหนอดวงเดือนเอ่ย มาอีกแล้วครับ ข่อยนี่ สุกหิมะจนดากเงื่องส่วงนี่พี่น้องบ่ไหว เออ ข่อยก็เฮ็ดซอยพ่อใหญ่เด้พ่อใหญ่เพิ่นใส่รถไถมันบ่ บ้านนี่เราก็เห็นใจเนาะ เราอยู่บ้านเนาะเราก็ต้องทำช่วยเขามั่งใช่ไหม เออเฮาก็ใส่อันนั้นไง ใส่ที่ตักหั้นนะ เออข้อยสิเว้าแล้วก็สิตักหิมะจักหน่อยก่อนกวาดออกก่อนมันสิมานี่ก็มาหยาบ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 มาแล้วพี่น้อง ว่าบายบายมันสิมามันก็มาอีหลี อืม เนาะ ออกไปถ่ายแผ่ถ่ายคลิปมาไว้หั้นนะ ทำหน้าที่เจ้าของแต่ละมื้อแต่ละเดย์ <laughs> ถ่ายคลิปให้มันลง มีคลิปลงให้มันเรียบร้อยทำหน้าที่ตัวเองก่อน อืม หลายอย่างสารพัด แล้วก็เข้ามาดูบ้าน ดูแลบ้านดูแลสัตว์ ไปหนาวหนาวโอ้ยสิมาอันไถหิมะก่อนเด้อมาอีกแล้วพี่น้องยามยามไม่แล้ว